ซึ่งนายน้อยซ่งชิง ตัวเขาก็พยายามขอโทษแม่นางเฉาอิง ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแดนโอสถก่อนหน้านี้ ตัวเขานั้นก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงอยู่ในสถานการณ์ในตอนนั้น เลยคิดที่จะถอยหนีออกมาจากที่นั่นเพียงแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าตัวเธอก็ไม่ได้ตำหนิติอะไรไปแต่อย่างใดนะครับ แต่ในใจลึกๆก็พอจะสามารถรับรู้ถึงจิตใจที่แท้จริงของซ่งสิงแล้ว ในตอนนี้เองก็ได้บอกไปเพียงแค่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นข้าในตอนนั้นข้าก็ยากที่จะสามารถตัดสินใจได้ ก็คงจะต้องเอาชีวิตรอดก่อนเหมือนกัน แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้การทดสอบที่ 2 ได้หมดจบลงไปแล้วนะครับ การทดสอบครั้งที่ 3 หรือว่ารอบที่ 3 คนที่ผ่านการทดสอบก่อนหน้านี้ หาวัตถุดิบมาจนครบออกมาได้อย่างมีชีวิตรอดปลอดภัย ก็จะถือว่าการเข้าร่วมบททดสอบต่อไปนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองทุกคนก็ได้มุ่งเดินทางเข้าสู่สนามการแข่งขัน โดยกฎการแข่งขันมันก็ไม่ได้ยากนะครับผม ซึ่งใครที่สามารถปรุงโอสถได้ระดับเกรดที่สูงที่สุด ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งในการทดสอบการแข่งขันการปรุงโอสถในครั้งนี้ไป ซึ่งในตอนนั้นเองใครที่ติด top 10 หรือว่า 10 อันดับแรกในการแข่งขัน ก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมชิงเปลวเพลิงวิเศษเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการในการทดสอบในครั้งนี้ และหลังจากที่ทุกคนพร้อมแล้ว การแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นไปนะครับ โดยแต่ละคนก็จะมีเปลวเพลิงเป็นของตัวเอง เตาปรุงโอสถเป็นของตัวเอง ที่จะใช้ในการปรุงโอสถในครั้งนี้ โดยเฉพาะอัจฉริยะที่คิดว่าจะชนะในการแข่งขัน จะเป็นทางด้านของแม่นางเฉิน รวมถึงแม่นางเฉาอิง ทั้งสองถือได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถ การแข่งขันรอบที่ผ่านๆมา จะเป็นทางด้านทั้งสองคนนี้ที่ทำผลงานดีมาโดยตลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าใครกันในปีนี้จะเป็นผู้ชนะป่ะนะครับ ซึ่งการแข่งขันที่ได้เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ พวกเขาก็นำเอาเปลวเพลิงของพวกเขาออกมาทำการเริ่มเข้าปรุงโอสถไปนะครับ แต่ว่าเปลวเพลิงที่แบบว่าปลดปล่อยพลังออร่าออกมา จะเป็นเปลวเพลิงของท่านโสปริศนานะครับ ซึ่งพระเอกก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าจะเป็นท่านโสมู่กู ทุกคนอื่นยังไม่รู้นะฮะว่าคนคนนี้เป็นท่านโสมู่กูจากตำหนักเจ็ดภูตนะครับ โดยท่านโสมู่กูได้ปลดปล่อยเปลวเพลิงสีม่วงเปลวเพลิงพิเศษลำดับที่ 15 ออกมานะครับ แม้แต่กระทั่งแรงกดดันที่ปลดปล่อยมาทำให้เปลวเพลิงของคนอื่นๆไม่สามารถต้านทานการโจมตีนั้นได้ จึงทำให้แม้แต่กระทั่งเราทั้งโสทั้ง 3 พวกเขาเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน มามืดคนใหม่นี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมถึงปลดปล่อยเปลวเพลิงที่แข็งแกร่งออกมาได้แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ แต่ว่าพวกเขาเองก็ยังจับจ้องตามองมาทางด้านของเพกที่เป็นศิษย์ของเย่าเฉินเหมือนกัน อาจจะมีลูกไม้เด็ดลูกไม้ดีๆ ในการต่อกรก็เป็นได้ ซึ่งในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ปลดปล่อยเปลวเพลิงวิเศษสีเขียวของเขามา เป็นรูปร่างคล้ายๆกับงูยักษ์นะครับปลดปล่อยทำการเข้าโจมตีฟาดฟันกับอสรพิษสีม่วงของทัพโสมมูกุไปนะครับซึ่งไม่การโจมตีของทั้งสองก็จะเป็นทางด้านของพระเอกที่เหนือกว่านะครับสามารถทำลายการโจมตีอสรพิษสีม่วงของทัพโสมมูกุไปได้ในตอนนั้นเองทุกคนก็รู้ได้เลยนะฮะว่าพระเอกนั้นจะต้องไม่ธรรมดามามืดคนใหม่ในการเป็นนักปรุงโอสถในครั้งนี้และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มทำการปรุงโอสถไปนะครับซึ่งการปรุงโอสถนี้ก็ผ่านระยะเวลาไปนานพอสมควรนะครับก็จะมีทั้งคนที่ตกรอบในการแข่งขันและคนที่ผ่านเข้ารอบนะครับโดยเฉพาะ3ตระกูลใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลซงรวมถึงตระกูลตานตระกูลซื้อพวกเขาในตอนนี้ก็สามารถเป็นนักปรุงโอสถระดับ7นะครับสร้างโอสถระดับ7ขึ้นมาได้เหมือนกันโอสถระดับ7ขั้นสูงสุดเกือบถึงระดับ8เลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีความภาคภูมิใจว่าเป็นนักปรุงโอสถระดับ7ขั้นสูงสุดก็ตามแต่ว่าในตอนนั้นเองทางด้านของแม่นางเฉินตัวเธอสามารถปลดปล่อยสายฟ้าภัยพิบัติมาได้ถือได้เลยว่าตัวเธอนั้นเป็นนักปรุงโอสถระดับ8แล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแม่นางเฉาอิงเองก็เหมือนกันสายฟ้าภัยพิบัติ2สีถือได้เลยว่าเป็นนักปรุงโอสถระดับ8เหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองทุกคนก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าทั้งสองคนนี้เป็นนักปรุงโอสถที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองแห่งนี้แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่เปรียบเทียบกับ2คนที่เหลือนะครับหลังจากนั้นเองพระเอกเองก็สามารถปรุงโอสถขึ้นมาได้นะครับสายฟ้าภัยพิบัติที่ทำการโจมตีเข้ามามีถึง3สีเลยทีเดียวนะครับเรียกได้เลยว่าเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นนายหญิงจากตระกูลเฉินรวมถึงแม่นางเฉาอิงแล้วในตอนนี้นะครับจึงทำให้ทุกคนก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แต่ก็จะมีคนที่รู้อยู่แล้วจะเป็นทางด้านของทัพโซทั้ง3พวกเขานั้นก็รู้ได้เลยนะครับศิษย์ของเย่าเฉินจะต้องเป็นคนไม่ธรรมดาเป็นแน่การพนันของท่านโซเฉียนคงเจอในตอนนี้ก็ถือว่าพ่ายแพ้อีกครั้งแล้วนะฮะลูกศิษย์ของเขาก็ได้รับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไปแต่ว่าทางด้านของท่านโสมูกูเองตัวเขานั้นก็ยังไม่ได้ยอมแพ้เพียงแค่นี้นะครับในตอนนั้นเองเปิดเผยท่าแท้ที่แท้จริงออกมาแสดงตนว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มาจากตำหนักเจตพูดปลดปล่อยเปลวเพลิงสีม่วงทำการแบบว่าปรุงโอสถในครั้งนี้สามารถสร้างสายฟ้าในการปรุงโอสถได้ถึง4สีเลยทีเดียวนะครับถือได้เลยว่าในตอนนี้เหนือกว่าพระเอกรวมถึงทุกคนคนอื่นๆมากแม้แต่กระทั่งในตอนนี้เราทั้งโซทั้ง3ตัวเขานั้นก็มีความแค้นต่อตำหนักเจตพูดมากพอสมควรก็อยากจะเข้าโจมตีไปแต่ว่าเจ้าโซเฉียนคงจือก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นการต่อสู้กันอย่างสถานที่แห่งนี้พวกเขาเองก็อาจจะถูกจับตามองจากตำหนักเจ็ดพูดในตอนนี้ก็อาจจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นก็เป็นได้สุดท้ายแล้วตัวเขาก็ต้องยอมสงบสติอารมณ์ลงไป ทำได้เพียงแค่ภาวนาให้พระเอกนั้น สามารถเอาชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ให้จงได้ ซึ่งทางด้านของเหล่าสหายของพระเอก ไม่ว่าจะเป็นท่านโสคนอื่นๆ รวมถึงแม่นางจื่อเยียนนะครับ ในตอนนี้ตัวเธอนั้นก็มีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวพระเอกมาก ว่าจะเป็นผู้ชนะในการทดสอบในครั้งนี้ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตนเอง และก็เอาชนะให้จงได้ ตัวเธอก็ได้ตะโกนเสียงอย่างดังกึกก้องส่งเชียร์พระเอกไป ว่าสู้ๆขอเป็นกำลังใจให้แก่เจ้าข้าเชื่อว่าเจ้านั้นจะต้องทำได้ ซึ่งพระเอกก็เลยแบบมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับทำการปลดปล่อยเปลวเพลิงสีขาวของเขา เป็นเปลวเพลิงวิญญาณเย็นกระดูกนะครับ เปลวเพลิงของอาจารย์เย่าเฉินของเขานั่นเองนะฮะปลดปล่อยโปรยปลายออกมา ซึ่งก็ทำให้ทุกคนก็แบบว่ามีภาพหลอนนะฮะว่าพระเอกนั้นเป็นแบบว่าเย่าเฉินแบบมาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ทำการปรุงโอสถเองเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะก็กำลังมันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ EP ที่ 124 นะครับทุกคน EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวตอนล่าสุดมาเดี๋ยวจะรีบต่อให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย